ในระหว่างที่กลุ่มสปปสนะคะเดินทางมายื่นหนังสือให้กับประธานรัฐสภาแล้วก็มอบดอกไม้ให้กำลังใจกับกลุ่มสวนะคะหนึ่งในสววันนี้ที่แสดงความคิดเห็นต่อจุดยืนของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นั่นก็คือคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะไปฟังคำอธิบายของคุณหมอกันค่ะว่ายืนยันในการที่จะปิดสวิตช์สวแต่ว่ามีเหตุผลของคุณหมอที่อธิบายด้วยตัวเองค่ะ
ว่าเมื่อตัดสินใจ ว่าไม่ขอใช้สิทธิ์ตัวเอง ก็จะไม่ใช้ และเมื่อครั้งที่แล้วเขาขอให้ใช้เพื่อเขา เราก็ขอเราก็เปิดโอกาสทีนึงแล้วแต่เผอิญเขาไม่ได้ทำตามที่เราขอ
ค่ะนั่นแปลว่าคือคุณหมอก็ตัดสินใจเด็ดขาดในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันว่ายังยืนยันจุดยืนเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้ววันนี้ไม่ต้องไม่ต้องรอพรุ่งนี้
ถ้าจะต้องโหวตแบบรับรองหรือไม่รับรองเนี่ยค่ะอันนี้ไปได้ไหมคะถ้าจะต้องเป็นไม่ใช่งดออกเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะเอ๊ะครั้งหน้าเนี่ย ไม่ต้องฉุกคิดอีกแล้วค่ะเพราะยังไงหมอก็ไม่รับเพียงแต่ว่าเรามีหลักการของเราว่าเราจะไม่ขอใช้สิทธิ์เราก็เลยถอยไปนะคะ พิธาทำไมไม่คุยกับหมอ ทำไมส่งคนอื่นมาคุยนะคะแล้วการคุยก็เป็นเป็นการคุยที่ยืนยันว่าฉันไม่แก้เพราะนั้นจะมาบอกว่าเอ่อ เหตุผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะไม่ยอมรับ ไม่อะค่ะคือทั้งหมดอยู่ที่การกระทำแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก้าวไกลโดยเฉพาะคือพิธาได้ทำให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะคะปัญหาปากท้องประชาชนไม่ใช่สิ่งที่เขา เลือกเป็นระดับหนึ่งและเหมือนเขาไม่สนใจตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งๆที่เราก็บอกแล้วว่าเราก็อยากให้เขาทำหน้าที่นี้ค่ะ แต่ท่าทีของหมอก็คือปิดสวิตช์ตัวเองค่ะไม่ว่าใครจะมาเพียงแต่ว่าตอนที่เป็นก้าวไกลเขาขอ เราก็อุตส่าห์จะโหวตจะยอมเปิดให้แต่ว่าเราก็ขอเขาเหมือนกันก็คือขอให้ถอนหนึ่งหนึ่งสองเมื่อเขาไม่ถอนหมอก็กลับสู่หลักการเดิมใครจะมาว่าว่าเราขี้ขลาดหรือเราไม่อยากทำหน้าที่ไม่ใช่ค่ะถ้ามนุษย์ไม่มีหลักการกลับไปกลับมาเนี่ยไม่ได้เราไปดูสิคะว่าก้าวไกลก็กลับไปกลับมา
ถ้าเพื่อไทยอะค่ะนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินที่จะมาเป็น
ยืนยันชัดเจนค่ะต่อให้เป็นคุณประวิตรหมอก็ไม่โหวต แต่ว่าไม่ใช่เพราะไม่ชอบค่ะแต่ว่าเพราะว่าหลักการของเราคือเรายืนยันว่าเราไม่ควรมีอำนาจหน้าที่ในการโหวต
ก็คือจะงดออก